สวัสดีครับ พบกับผมดรสมนึกนนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ ในรอบนี้เราจะชวนท่านเข้าเที่ยวเมืองลาวนะครับ เพราะว่าเราได้รับการส่งสัญญาณครบทุกทางแล้วนะครับ ว่าลาวสามารถเข้าไปได้แล้ว เพราะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ เที่ยวเมืองลาวกับเรา เรามีศูนย์ประสานงานนะครับอยู่ 4-5 จังหวัดนะครับ ตอนนี้เราก็ขอเชิญท่านประสานงานมาที่ผู้ประสานงานและศูนย์ประสานงานของเราตามเบอร์โทรศัพท์ท้ายนี้นะครับ ก็อยากให้ฟังนะครับว่าสาธารณสุขจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายนะครับแถลงการเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2565 นะครับว่าตอนนี้ด่านชายแดนหนองคายเปิดให้แล้ว ตามโครงการท่องเที่ยวสีเขียวของลาวที่เรียกว่าอาโกลาวนะครับในตั้งแต่วันที่ 1 เมษาไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าปกติก็อาจจะไปได้ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาถ้า การเตรียมตัวการพร้อมนะครับ ลองฟังดูนะครับสาธารณสุขจังหวัดนะครับผม
ในส่วนของการเดินทางนะครับ ถ้าเราเนี่ย พำนักอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับ ต้องการจะเดินทางไปสปป.ลาว ในระบบสปป.ลาวเนี่ยเขาใช้ระบบต้องเรียกว่าเป็นท่องเที่ยวในพื้นที่สีเขียว ภาษาอังกฤษเขาใช้เป็น Travel in Green Zone ตอนนี้เอาบริเวณพื้นที่ก่อนนะครับ เปิดเฉพาะเวียงจันทร์วังเวียงจนถึงหลวงพระบาง ยังไปถึงตรงส่วนเหนือที่เป็นบ่อเต็นไม่ได้ ข้ามประเทศจีนไม่ได้ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ ไปทาง ลาวใต้จำปาสักนี่ก็ไม่ได้ ไปได้แค่ route นี้เป็น Silk Route นะครับข้อแตกต่างก็คือ เป็นการท่านจะไปแบบ backpack หรือเข้าไปเที่ยวหารถเที่ยวเอง เนี่ยเหมือนสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ ตอนนี้ทางสปป.ลาวเนี่ย ให้เฉพาะการเดินทางที่เป็นผ่านเอเจนซี่ก็คือผ่านบริษัททัวร์ นะครับ ซึ่งในบริษัททัวร์ของ จังหวัดหนองคาย นะครับ ก็มี contact มีการติดต่อไว้อยู่แล้วท่านสามารถติดต่อได้นะครับ โดยลักษณะจะเหมือน Test and Go ไทยเลย ก็คือมีผล RT-PCR ฝั่งไทยก่อน ไปวันนั้นเนี่ยข้อแตกต่างอีกอันหนึ่งก็คือไปอยู่โรงแรมแล้วต้องค้าง1คืน RT-PCR ถึงแม้ว่าผลจะออกมาเป็นลบ ก็ยังต้องค้าง1คืนนะครับ และวันที่2เนี่ยค่อยเดินทาง การเดินทางก็ไม่ได้จำกัดระยะเวลา นะแต่ก็จะอยู่ในเฉพาะเส้นทางเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบาง แล้วก็เดินทางกลับ พอเดินทางท่านจะเดินทางกลับไทยท่านก็จอง Thailand Pass ผ่าน Test and Go ก็ไม่ต้องกักตัว 7 วันละคือระบบนี้ก็คือเหมือนที่เล่ามาตอนต้นก็เป็นสปป.ลาวกลับเข้าไทย นะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ฝั่งสปป.ลาวเนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ยถ้าเทียบอัตราการป่วยเนี่ยถือว่าน้อยกว่าไทยเยอะนะครับ ทั้งประเทศที่มีรายงานก็อยู่ที่ประมาณ 200 นะครับ 250 บางวันก็เหลืออยู่ที่ 150 ก็มีโดยประมาณนะครับ ถ้าคิดต่อประชากรเขาประมาณ 7 ล้านก็ น้อยกว่าไทย นะครับ ถ้าเทียบกับฝั่งไทยก็น่าจะประมาณสัก 2-3 พัน นะครับโดยประมาณนะครับของเรานี่ก็เป็นหลักหมื่นก็เยอะกว่านะครับแต่อย่างไรก็ดีโดยมาตรการของทางด้านสาธารณสุขเราก็คำนึงถึงการแพร่ระบาดการควบคุมโรคเป็นหลักนะครับควบคู่กับภาคเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวของประเทศครับ ก็คิดว่าในส่วนของจังหวัดหนองคายนะครับเราก็มีได้รับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็จะได้รับมอบหมายภารกิจในการดูแลในทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสาธารณสุขด้านท่องเที่ยวและกีฬานะครับในเรื่องของการดูแลผู้ที่จะเข้ามาในเรื่องของมาตรฐานโรงแรมนะครับแล้วก็มีการติดตาม โดยทาง ตรวจคนเข้าเมืองนะครับทางตำรวจทางอะไรก็มีการดูแลมีการพูดคุยกันตลอดครับ
ครับก็เป็นที่ชัดเจนว่าเราสามารถที่จะไปเที่ยวประเทศลาวได้นะครับแล้วกลับมาไม่ต้องกักตัวอันนี้คือความชัดเจนเสร็จแล้วที่ท่านพูดนี่ก็อยู่ในโครงการที่1นะครับถ้าเป็นโครงการที่2ก็คือการท่องเที่ยวระยะที่2นี่ก็จะไปได้ถึงบ่อเต็นนะครับเพราะนั้น เที่ยวลาวได้ตลอดทั้งประเทศในภาคเหนือตามเส้นทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับก็สามารถที่จะไปได้พร้อมกันในทันทีทั้งที่ผมพูดมาในรอบก่อนๆว่าเราสามารถเตรียมการก่อนเดินทางได้ประมาณ15วันนะครับ7วันนี่ต้องเอกสารถึงลาวเพราะนั้นท่านที่จะเตรียมตัวที่จะไปเมืองลาวนะครับส่งเอกสารแล้วก็จองนะครับเอกสารการฉีดวัคซีนโควิดแล้วก็การจองนะครับ จองมาแล้ววันที่ก่อนเดินทางอาจจะมาตรวจ RT-PCR นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะนะครับคืออาจจะยกเว้น เพราะกรณีหลังจากวันที่18 มีนามาเนี่ยก็บอกกันว่าน่าจะยกเว้นเรื่องการตรวจโควิดก่อนเดินทางแต่เข้าไปในเมืองลาวก็ค่อยไปตรวจเพราะนั้นค่าใช้จ่ายของเราก็จะลดลงประมาณเท่าตัวเกี่ยวกับโควิดก็จาก 5,000 ก็จะเหลืออยู่ 2,500 ประมาณนะครับเพราะว่ามีค่าที่พักด้วยเพราะฉะนั้นความพร้อมที่ท่านจะเดินทางไปกับเรานะครับไปกับ KC Indochina แล้วก็ลาวท็อปทราเวลนะครับโดยผมดร.สมนึก นนธิจันทร์เป็นผู้ประสานงานก็ขอสบายดีทุกท่านขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าเที่ยวลาวตั้งแต่วันที่ท่านพร้อมเป็นต้นไปนะครับติดต่อเราที่เบอร์โทรศัพท์3ท่านนี้นะครับโดยด่วนเพื่อที่จะเตรียมเอกสารเตรียมการเดินทางเตรียมระบบต่างๆให้พร้อมเสร็จแล้วเราเจอกันในวันเดินทางนะครับสำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ